บ่มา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 เช้านี่มาคือนี่ทหารไปไปพุ่นเพิ่นเพิ่นออกมาประทุบเบิดทั้งตู้ทั้งโทรทัศน์
เออมื้อเช้านี่ก็มาเฮือนอยู่
โดยเมื่อคืนนี่ทหารเพิ่นออกไปนาออกไปป่าเพิ่นเพิ่นลอยเข้ามาบัดนี้
เออ
บัดนี้เอารถไปบ่ทันดอกไปซ้ำ
มันเอารถจักรไปบัด
โดย
เออ แต่หน่อยน้ำมันมันก็เบิดจ้ะ
เบิดให้เงินมันเอาเงินนำแม่ไป สองพัน บาท
<laughs> กราบสบายดีสบายดีเนาะพ่อแม่พี่น้องเบิดสู่ผู้สู่คนเนาะเบิดหม่องสุบอนว่าจะเป็นพี่น้องทางฝั่งลาวเนาะกราบสวัสดีพี่น้องทางฝั่งไทยอีกเทื่อนึง มาพบมาพ้อกับช่อง YouTube ของว่าเวียงชัยใจเกินร้อยพี่น้องเอ้ย อีกคือเก่าคือเดิมพี่น้องเนาะเพิ่มเติมก็อยู่ทาง บ้านทางเฮือนของน้องดาวพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ อ่าพอดีสิมาอัน เดินสายไฟพี่น้องเอ้ยเดินสายไฟเฮือนน้องดาวรอบเช้าถ่ายอัปเดตให้ เอฟ ซี เบิ่งอีกเช่นเก่าเช่นเคยเมื่อวานนี้บ่ได้เข้ามาทางนี้พี่น้องเมื่อวานนี้ก็เลยอัน มื้อนี้ก็มารีวิวให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งเนาะหลังจากที่ว่า เอ่อ เราถ่ายคลิปลงไปเมื่อวานนี่เนาะด้วยในเรื่องอัน กรณีที่ว่าไฟไหม้เถียงนาน้องจ้อยเนาะพี่น้องแต่ว่า ก็ ยังจับ นั้น ยังบ่ได้ให้เจ้าหน้าที่เพิ่นนำนำอยู่พี่น้องตอนนี้ยังนำอยู่เนาะ เออเพราะว่า เพิ่นมีอาวุธแน่ก็เลย ไผคือสิเข้าไปซุมสี่ซุมห้าก็บ่กล้าเข้านะพี่น้อง ก็เลยปล่อยเพิ่นเจ้าหน้าที่เพิ่นจัดการเฮาชุมเฮานี่ก็คือว่ามีแต่ ระมัดระวังตัวไว้ซื่อพี่น้องเนาะ อืม เดี๋ยวเฮาสิมาอัปเดตทางบ้านทางเฮือนของน้องดาวเนาะก็คือว่าเนี่ยพี่น้องเฮาก็สิ เอ่อ ถ่ายให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งเนาะว่าเพิ่นเดินสายพื้นสายไฟพี่น้อง จังใดก็มาเบิ่งมาชมกันเดี๋ยวให้น้องไปหามหลังลานมาได้สิมางอยอยู่นี่ก่อนพี่น้อง จังใดก็ไปเบิ่งไปชมกันพี่น้องไปเอาหลังลานก่อนเนาะ พี่น้องเนาะ มาเอาหลังลานไปอัน เดินสายไฟเฮือนน้องดาวพี่น้อง อืม
เอาทหารมาพี่ อัน
เอาตัวงอยมันเนี่ย
เอาตัวนี้เลยแต่เอาตัวนั้นเอาเอามา
ตัวแรกของมัน
อันนั้นแล้ว
นั่นได้อันงอยมัน เออ ทางไงแล้วตกจากหัวได้
ดึงให้มันเซิงไปจ่อย
ลงมาลุมก่อนคุณยังจับบ่ได้บ่คนจุดเถียงน้องจะ
นะ
ยังเอ้ยบ่
มันนะปุ๊บ บ่มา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 เช้านี่มาคือนี่ทหารไปพุ่นเพิ่นไปออกมาปทุบเบิดทั้งตู้ทั้งโทรทัศน์
เออมื้อเช้านี่ก็มาเฮือนอยู่
โดยเมื่อคืนนี่ทหารไปออกไปนาออกไปป่าเพิ่นไปลอยเข้ามาบัดนี้
เออ
บัดนี้เอารถไปบ่ทันดอกไปกัน
มันเอารถจักรไปบัด
โดย
เออ แต่หน่อยน้ำมันมันก็เบิดใช่
เบิดให้เงินมันเอาเงินแม่ไปสองพันบาท
<laughs>
อ่าเราน้อยมันพึงลัง ลึกกะลิ
ยังบ่าววัดสบายดีเด้อ
เลยสบายดี
<laughs> น้องๆเปิดหามนางล้านมา งอยเอาสายไฟ
เดี๋ยวมาง้อยเห็นยังนี่
งอยเดินสายไฟ
โอ้ยสิเดินทางไว้
โดย
แล้ว โอ้ยจะพอเป็นเห็นรับเนาะ
เอาเอาข้างในก่อนครับ
ข้างในก่อนเปิดประตูก่อน
ที่ที่ ที่ที่แต่ใน
ประตูก่อน
ข้างในห้องบ่
บ่เลย
มันกลัว
เออนี่เนี่ยตีตกตกไปที่รอมา
ต้องได้มากเลย
ดมบ่
ผม
ฮะ
ล้ม ล้ม
อ๋อ
เมตรสามสิบกับเมตรสี่สิบ
อ๋อแม่สามสิบบ่ดังด้าน เออ
ก็ต้องได้มาก
มาอย่างน่ะ
ของตัวที่รอมาออกมันนอกเลยกับของใน
ยังมักทั่วมาแต่ทางไหนบัด
ห้องได้นะนี่เราบอกว่าให้
นั่นแหละ
จะได้ เออจะตากไว้ปลูกก็ โอ้
ตีอยู่แถวนอกบ่
ที่ที่รอมาใส่
อ๋อตีออกมาใส่ทางนี้เลย อ๋อ
คิดมาได้ใช้มันตัวคือได้ลายแท้
ดอดเงาดอดเงากับชามดอดบุ้มกับ อีกบ่ชาม
ปุ่มกับสามเงากับสาม
อ๋อ
แล้วปุ่มมันว่าใส่นี่กับใส่ของน้ำเงินครัว
อืม ปุ่มมันสีหงกว่าดอดเงาได้เนาะ
แล้วปุ่มเพราะว่า มันขาดแล้วน้องมันเปลี่ยนง่ายขนาด
จัง
ดอกสปอร์ตไล่นั่นนะตีเปิดตับตับแล้วหุ่งรถนะบ่มีบาลานนะคักเลยมันหุ่งครับ
ลูกค้า
ตัวไร
เสกปั๊บ
ตัวอะไร
ดอกยาวๆนั่นได้ข่าวว่านี่
เออ
นี่ได้แบบเออนี่แหละเพราะว่า แม่นละ ครับมันหุ่งคักเนาะ
ห้องนอนใส่ห้องนอน
คักเลยดอกไผ่เลยนะ กว่ามิจะใช่มันในเรือนก่อน ต่อก็ง่ายบ่ต้องใช้บาลงบาลาดเนาะเปิดแล้วตับมาบรถ
เขาบ่เฮ็ดมาแล้วตัวนั้นเดี๋ยวนี้
ตัวบาลาดนะ
เออ
มันโบราณโพดเนาะ
แม่นโบราณโพด เขายาเฮ็ดมาแล้ว
อันนี้เปิดได้เลยเนาะ
แม่น
<laughs> แม่นเลย
สวดเคยทองกันมา
ไปใช้มัน
ให้น้องจ้อยก็ไปเอา เคยทอง
อ๋อเรื่องก็ขี่รถไปเอาไป ยันเราบ่มีรถ
เอารถมาไปให้เราอย่างมาบ่ได้เนาะ
แม่นน้องด่าได้ใช่
เปลี่ยนรถ
อ๋อ
ว่าออกมาก็ได้
น้องด่าบ่สำบาย
ใช่เกิดเลย
นี่นี่นี่
<laughs>
น้องพระหล่าเพิ่นท่ากินต้มกบแม่เพิ่นต้มกบตัวใหญ่ๆนี่
บ่ <laughs>
คอยไปเบิ่งเช้านี่
เอาออกก้อนนั่นน่ะน้ำกระตานะ
เหี้ยไปแล้ว
เจ้าน้ำสิตก
ไปหิ้วไว้นะ
เออ
เอาโหดบ่ โอ้ยกล้องปืนนะมานี่
<laughs> คอยไปคอยมาเด้อ
หนักทุกคน เอาลงมาถึง
เปิดกุญแจก่อนนะมา
เออ
มันสูงโพดบ่
เออ
ยัง
เรียนต่ำเลย คืออยู่เนาะ
เพิ่งเยี่ยมก็ มันหับแสงสว่าง
เขาเอิ้นว่าหน้าต่างภาษาไทยตู้เอ้ย
บ้านเฮาเอิ้นบ่งเยี่ยมเนาะ
บ้านเฮาเอิ้นตรงเยี่ยม คนละ บ้านใกล้กันอยู่เอิ้นบ่คือกัน โอ้สายไฟรุ่นนี้แพงแท้เลย
ว่าคือว่าเงินบาท เอาจ่ายเงินกีบนะ
อันนี้ฮะ
เราซื้อเงินกีบมันสิแพงมาหยังกะ
เนี่ย
เพราะว่าเขาตีราคาเป็นเงินบาทแล้วเขาได้เงินกีบมาให้มันว่าเขาได้สูงเด้
ห้านห้านอุทุมพรน่ะ
นี่ฮะเนาะ
ห้านอุทุมพรก่อสร้าง
เออ เขาสิได้สูง
เคยไปเขาเคยเขาจุกนะห้านอุทุมพร
ลุงแก้วนี่เป็นทั้งช่างไพ่ทั้งช่างปูนช่างไม้ว่าได้ครบอยู่นี่เนาะ
โดย
ว่าว่าจะหาหาสั่ง สั่งไฟก็มีมีอยู่แต่บ้านนั้น ยังค่าเกี่ยวของ
เออ
หัวใจมามาสอย
เอาใจเพิ่นมาเซ็ตช่วยบ่
ลองหาเพิ่นแหน่หาเพิ่นซอย
ยากเนาะเกี่ยวข้าวนี่เพื่อสิได้เอาผู้ลางคนกะ
โอ้ข่อยแฮงเต็กยังบ่ได้เครื่องทุ่ง
นะ
ลูกเมียข่อยไปส่งไว้แล้วเช้านี่
เอาแต่ลูกเมียไปถิ่มไว้ถิ่มไว้เจ้านี่เนาะ
เออ
มันบ่แม่นอันนั้นนะมันจำเป็น
มันจะเป็นบ่ ว่าว่ามันเฮ็ดเป็นบ่มันจำเป็นจำเป็น
เอาเอาน้องดาวกินข้าวแล้วว่ามันสายแล้ว
กินแล้ว
โอ้ ดีดีดี อืม
ช่างพุทธคือสิยังบ่ได้ช่างพุทธกันเนาะ
ยังยัง
ต่างคนใช้ว่าได้เข้าน้อยเดียวมันคือเกี่ยวหึงแท้เนาะ
เออเข้าลายอยู่นะช่างพุทธ
บ่บ่ยันลาวเฮ็ดหน่อยคน
ลูกเราไปได้สะ
ไปแล้วลูกลาวนะ
อ๋อ เดี๋ยวลูกเราก็อยู่ซอย
บ่
มันยังเจอของใหม่บ่อยากออกบ่
มันฝืดบ่
ที่เก่าก็แตะเตะไปแล้วเนาะ
มา นี่เจ้าต้องคมไปทางนี้
อืม
ให้มันวิดผักมันมันจริงเอิงได้น่ะ
อันนี้อันนี้เอาไปครบแล้วนี่
ไปคมทางนั้นมันกดหัวมัน
เอ อ ครบแล้วนี่มันออก
มันจะเป็นตัวหลอกได้ตัวน่ะอ่า
ครบครบแห้ง แห้งออกเลยนี่
อาวุธใหม่อ๋อ มันเห็นมาแบบใหม่เลยเลยได้คัตเตอร์นะ
คันโจรได้มีดซ้ำนี่นี่ถือว่าบ่บ่ย่านหาผ้าโค้งปานใด
เนี่ย
โจรโจรเถียงน้องจ้อยแล้ว ผ้าโค้งคาว่านี่เจ้าแล่นไประวังเด้อน้องดาวไปผู้เดียวนะ
น้องดาวหกวัน
ฮะ
น้องดาวหกวัน
น้องดาวพ่อเพิ่นบ่
บ่ล่ะ จะพ่ออยู่ไส
ในหนทางเพิ่นเห็นเพิ่นจับขวดแล้วก็ผ้านำเพิ่นว่า
อยู่นะ
เพิ่นบ่ได้ทักเจ้าบ่
บอกเพิ่นก็ย่างกายกัน
เอ
คันทักกับผ้าเพิ่นแล้วสิทัก
อ เอ้าคนเคยรู้จักกันอยู่บ่
โดยเคยรู้จักกันอยู่
อ่ะโมเมนต์นั้นไปจักถือไม่ข้อนั่นไปจัก
บ่แม่น
หมอนี่นะน้องน้องมาไม้เด้นี่เนาะ
โดยบ้านบ้านนอกบ้านน้องน้องหลายเพิ่น
ฮู้อยู่ตัวนี้เนาะ
โดยฮู้อยู่
อืม อืมอืม อืม ผู้นี้นะฮู้อยู่กี่ว่าฮู้หมอถือมีดถือผ้านะพอแฮงได้เจ้า ระวังได้ช่วงนี้มันนั่นกำลังวองอย่าไปทักมันตัวทีบด้วยเนาะ
แม่น
บอกเขาว่ามื่น
เอาแล้ว
บอกเขามื่น
แก้วคุยโทรศัพท์พี่น้องเลย นี่คนนี้นะจ๊ะสบายดีเด้อมาช่วยช่างแก้วว่าหรือว่าจังไดนี่
แม่นแม่นแม่นมาช่วยเพิ่นนี่แหละสบายดี
โอ
อื้ ม
มาช่วยเพิ่นเฮ็ดทางให้แม่เออ
สร้างไฟเนาะ
โดย
ช่วยเพิ่น
เดี๋ยวเวียกแล้วบ่อาจารย์เกี่ยวข้าวแล้วแหละ
บ่ได้บ่ได้เห็นหน้าอะไรนี่นะ
บ่ได้เฮ็ดนาบ่ โอ
เฮ็ด้งานนำเพิ่นนี่แหละมาช่วยเพิ่นนี่แหละเฮ็ดเวียกเฮ็ดหยังช่วยเพิ่นนี่แหละ
คนงานใหม่นะฮะเปิดตัวคนงานใหม่
อืม
เออ
คนงานใหม่บ่นี่
คนงานใหม่
สิเอามาเฮ็ดงานนำด้วยบ่
เลย
แม่น
อ๋อ
โค้งขึ้นโค้งขึ้นน้องหล่ะ
สร้างใหญ่
อ๋อ
ว่าเลยเนาะ
เออก็ดีแล้วซะ
เอา แนะนำตัวเลยถ้าชื่อว่าจังไดเนาะพอ
ชื่อวันไซ
โอ้
วันชัย
ใช่
ทางพ่อวันชัยมาเป็นโค้งช่วยกัน
ขึ้นโครงขึ้นหยังหั้นนะเพิ่นนี่แหละช่วยเพิ่นเพิ่นบอกให้เฮ็ดหยังก็เฮ็ดนำเพิ่นนั่นแหละ
อื ม แม่นหั่นแหละ
เอาก็เป็นลูกน้องเพิ่นก็ว่าแม่นแน่ แม่เพิ่นเป็นหัวหน้าเด้
โดยโดย
ไปนำเพิ่นมานำเพิ่น
แต่ว่า
ใครดอกพอเอ้ยมันอยู่บ้านเดียวอยู่บ้านนี่
เพิ่นสั่งเฮ็ดหยังก็เฮ็ดนำเพิ่นนั่นแหละ
งานมันเฮาบ่ได้ไปพุ่นไปพี่ งานอยู่บ้านเดียว
แต่ว่าทางประสบการณ์นี่หลายเนาะ
เออเข้าไปเข้ามาอยู่
โอ้ถือว่าสุดยอดแล้วคนแก้วเลือกมาให้เป็นแขกแล้ว
นะครับมันน้องชายน้องไม้มาผู้หนึงอีกบ่ดูคือว่าเอามามาสองบ่คือมาผู้หนึง
แม่ เบิ่งเบิ่งก่อนเห็นเอามาสองสามสุดแล้วแต่เพิ่นเฮ็ดได้บ่งานปูน
เบิ่งก่อน อื ม
โอ้สิฮับอันน้องอันหยังบ่ชื่อเพิ่นน่ะ
น้องยังน้องดาวผู้นี่ผู้มาเมื่อกิน
เท
น้องเท
โอ้น้องเท
น้องน้ำนั่นต่างหากนั่นเนาะ
น้องน้ำมันเป็นน้องของจานเทอีกบ่
แม่น น้องอีก
แม่นบ่
ฮะ
จานน้ำน่ะนะเป็น
เป็นน้องหรอวะ
เป็นน้องหรือเป็นอ้ายจานเท
เป็นน้อง
เป็นน้องเนาะ
เพิ่นก็ยังสิบสามสิบสี่รุ่นเดียวกันเนาะ
โอ้ผมก็ได้ก็ต้อง ต้อง อันนั้นเนาะ
อ่าว่า
ฮะ
ตะปูต้องเอาสั่นกว่านี้นะ
ลุงแก้วเป็นสายไฟบ้านน้องดาวต่อ
ผู้ยาวโพดบ่ เนี่ยยังหน่อยน้องถวยมาให้น้องถวยขึ้นไปเขาเด็กน้อยเขาจะคล่องกว่าจะ มันเจาะกำลังคาพุ่น แม่นมันตะกี้ตัวนี้มันติดอยู่หมู่กลางนี่เฮ้ย
ลืมโลก
อืม
ว่าหลอดอันหลอดตัวนี้เห็นนะตะกี้เห็นนะ มาติดอยู่เทิงหัวเจ้านี่พอดีสิเนาะมัน
ยาก
มันหวนไปพุ่น
ยากยากตั้งแต่เขาเออเอาตัวนี้ไปติดติดหน่อยก็จบเนาะ
แม่
ว่ามันมันมีได้อยู่ นี่แต่เอาตัวนี้ไปติดติดอยู่ตัวนั้นสวิตช์ตัวนี้
ได้ตะกี้เจ้าได้ใช่เจ้าจะได้ใช่ใช่ ใช่หกหรอก
ดอกยาวใส่ดอกหนึ่ง
นี่ อยู่นี่บ่
แต่ แต่ธรรมดามันจะใส่อยู่นี้ดอกยาวดอกหนึ่ง ดอกยาวดอกดอกหนึ่งอยู่นี้
อย่านะมันมีอยู่นี่นะเขาใส่ตัวนี้ดอกนึง
ใส่ห้องนั้นดอกหนึ่ง
นี่
แล้วใส่ใส่อยู่ใน ห้อง
อยู่ในนี่เดี๋ยวนี้นะมีแต่ห้องเดียวตัวนั้นบ้างล่ะ
โดยมีแต่หอ
อ๋อ บัดเปิดต้องคืมกับหุ่งลงหอดบอลจะนอนอยู่บ่ อืม เพราะแม่นเป็นแม่นเป็นไปได้ที่ใช้อันฟ้ามันคือเฮือนไม่จอนนะดูบ่ต้องติดใช่ไหมได้อยู่ในห้อง
นะ
ที่อ่าติดใช้
เงินติดติดติดสภาติดสภาเงินเลย
ฝาแล้ว แม่
ติดฝาเงินติด
อยู่ในห้องนะเฮาเฮาบ่ต้องติดใช้ไม้มันสูงโพดเฮาว่ะ
ติดสูงโพดมันก็นั่นได้
แม่ มันสิได้พอมันอยู่ไหม
ลงตีฝุ่นเข้ามา
เริ่มมันนั่นแล้ว
ฮะ
เริ่มมัน ไม่เริ่มเหี่ยวแหละ
ไม่ได้
ไม่เริ่มเหี่ยวมันห่างนั่นประตูน้องดาว มาสร้างไฟเข้ามา เลยมาขึ้นน้ำพอมันจังเจ้าคล่องแคล่วนะ
สร้างไพ่บ่น้องเหมือนทอง
แม่ พอเราตัวน้อยเราจะขึ้นคล่องแคล่วกว่าลุงแก้วเลยลุงแก้วเราตัวใหญ่
บ่ ยังไม่ได้แก้แบบอ่ะ น้องจะไปแก้แบบบ่
เก็บใส่ล่อให้ชุกไปเลย เก็บใส่ล่อชุกไปเลย
ใส่ล่อคือไปเรื่อยผู้สว่างมันคือตอนนี้
แมนใส่ล่อ มาสบายดีก่อน
สบายดี
โดยอ่า น้อง น้องหยังก็ชื่อจัน น้องเท
โดย
น้องของน้องไม้เนาะ
โดย
อ่าสิมาเหตุงานน้ำลุงแก้วบัน
โดย
เออเก็บเครื่องไป น้องดาวเอาไปเอาขี้เก็บมาอีกแล้วเนาะพี่น้อง เมื่อวานนี่คือเห็นทางเพิ่นอัน อันนั้นอยู่แถวนี้อยู่ โอ้เมื่อวานนี่มาเจอดินน้ำนี่บ่
โดย
เห็นไอเห็นในคลิปบ่าวอันซาดีว่าซาดีกับบ่าวแซนบ่เข้ามาวาน
บ่แซนบ่ได้มา
มาแต่ว่าซาดีบ่
โดย
ว่าซาดีมากับไผ
กับไผเมียบ่
จังว่านะ
บ่ฮู้คือกัน
<laughs> เออ มากับบ่าวซาดีมาซาดีมาผู้เดียวเมื่อวานนี่เนาะกับเมียเพิ่นบ่ น่าสิแม่นเฮาก็บ่ฮู้เนาะ
บ่ฮู้คือกัน
<laughs> เออ เมื่อวานนี่คิดว่าทาง พอสร้างเพิ่นสิมาก็เลยมาคุดนิทะ
โดย
โดยพอดีติดอันนั้นเลย มีนัดอยู่ทางสวรรค์นี่ก็เลยนั่นอ๋อก็เจิญไปนี่ก็ได้หลายเติบนี่น้องดาว
โดย
เออ เจิญไปนี่ก็ได้หลายเติบพี่น้อง อ่ะปรับให้มันเสมอมันก็งามเลย อืม นี่พี่น้อง ถือว่าอัน คำไล่มาอีกโดดหนึ่งนี่คุ้งหัวพอดีเนาะ ได้มาใส่อีกโดดหนึ่ง คุ้งหัวพอดีเด้ เออเขาปรับเห็นเพียงแบบนี้
ได้แบบจีน
หาต้นม่วง
เก็บเก็บแบบนะ
ฮะ
เก็บแบบจะตัดตัดเล็กใส่ลูกหลาเจ้าเจ้าว่าเลยที่
ยังเลย
จอแล้ว
จอเลย
หน้าทาง
จอข้างนึงเดี๋ยวให้มันเล็กใส่
มัดอยู่นอกก่อน ไปซบใส่มัดอยู่แดดเลย
มันจะแดด มัน มันจะแดดนะจ๊ะเนี่ย
มัดอยู่แดดไปซบซบใส่แป้งก็จื้อห้องไม่ห้องมันน่ะ ต้องหัวไปอยู่ห้องแล้วรถ เออเก็บรถ
สบายดีน้องเท่
ว่าเวลามัดมัดมัดอยู่แดดอะไร
แรกบ่ มือแรกบ่
เออ เอาไปตัวนี้ก็ใส่ตัวนี้ตัวนี้ก็ใส่ตัวนั้น
นั่น เจ้าต้องเงินหัวหน้าจ้อยเด้อนี่หัวหน้าเจ้าได้เพิ่นเฮ็ดบ่
<laughs> สอนคนงานดีๆเด้อเป็นหัวหน้าหมู่เด้อ ไปไปต้อนรับน้องใหม่แบบนักๆหลายน้องใหม่อยู่น้ำบ่ได้ได้
ไม่ให้ได้
<laughs> พี่น้องเอ้ย เบิ่งกันทางกัน ผู้เพิ่นติดพื้นติดไฟก่อน
มารถเอาใบใหญ่
เอาใบใหญ่ๆใบน้อยโพดนั่นน่ะเอาใบไหม
เอาไม่วะ
เอาไปโชว์พันกี่ไป
ทำเอาไว้ค่ะตอนนั้นสี่พัน เดี๋ยวไว้ไง
แดดเอาลงเลย
ข่าว ต่อ
เพราะเขาเฮ็ดอัน หูปักใหม่เด้เขาสิบ่ให้แมงไหม้เขาเขาสิอัดไว้แม่นแม่นอัดไว้แมงไหม้ก็สิเข้าบ่ได้
เขาเอาแต่บอกไป
ไปกินเมื่อไหร่
<laughs> โอเคพี่น้องเนาะคลิปนี้ก็สิประมาณนี้ก่อนเด้อพ่อแม่พี่น้องเนาะน้องๆกำลังกัน นั่นอยู่พี่น้อง เดินว่าสิเดินสายไฟเฮือนน้องดาว คลิปนี้ก็ถ้าว่าผิดพลาดการใดก็ต้องขอโทษขออภัยหลายเนาะ ขอกล่าวคำว่าสบายดีสบายดีประชูทุกคนเด้อเนาะ